วันนี้ แค่คุณ นะครับไปชวนคนที่พูดได้ คิดเป็น เห็นโอกาส นะครับโอกาสทุกโอกาส มาเข้ามาในชีวิต วันนี้ อยากให้ทุกท่านได้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เรา กำลังทำสิ่งที่เรากำลังเดินหน้า วันนี้เรา ทำงานนะครับเพื่ออะไร เพื่อรายได้ ธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจที่ไม่มีใครชอบ ทุกคนกลัวในการที่จะไปนำเสนอ กลัวที่จะไปขาย นะครับ แต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจหนึ่งที่ลงทุนน้อย วันนี้คุณลงทุนแค่เริ่มต้นแค่ 1,900 บาท สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวให้กับเรา หลักหมื่นหลักแสนได้ นะครับอยากให้ทุกท่าน มั่นใจและอยากให้ทุกท่านได้คิดเองครับคิดให้เป็น มองให้เห็น ว่าวันนี้ธุรกิจเครือข่าย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ นะครับ ธุรกิจเครือข่าย เราไม่ได้ทำงานคนเดียว วันนี้ สิ่งที่อยากฝากผู้นำอยากฝาก เพื่อนๆทุกคน นะครับ ถ้า อยากจะให้มีผู้นำที่เชื่อมั่นในตัวเรา เราก็ต้องเป็นผู้นำต้องยืนหยัด นะครับ ยืนหยัดมั่นใจ มองเห็นคิดเป็น นะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนต้องการรายได้ ต้องการประสบความสำเร็จ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงามนะครับมีการแบ่งปัน ช่วยเหลือ นะครับ วันนี้เราโชคดีที่ได้เจอ บริษัท Fahluang ซึ่งมีท่านประธาน บริษัทนะครับคุณรุ่งปวีณาท่านเป็นคน ใจดีมากนะครับ มองเห็นทุกอย่าง นะครับอยาก มุ่งมั่นตั้งใจ ให้สมาชิกที่เข้ามา ได้มีโอกาส ได้มีสุขภาพที่ดีได้มีรายได้นั่นคือความตั้งใจของท่านนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ ภูมิใจที่ได้เข้ามา ในบริษัทนะครับผมเป็นคนจังหวัดสตูล นะครับ วันนี้ขึ้นมาจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือการมองเห็นวันนี้อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าบริษัท Fahluang สามารถที่จะ พลิกชีวิตของท่านได้ ในยามวิกฤต ในยามที่ เราต้องการ มองหาโอกาส บริษัท Fahluang ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ สามารถที่จะทำให้เรา มีชีวิตที่ดีได้ นะครับวันนี้แค่บอกว่า พูดได้คิดเป็นเห็นโอกาส นะครับแค่3คำ คิดเอง เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร นะครับแล้วก็อนาคต ชีวิตเราต้องการอะไร ต้องการรายได้ที่นี่มีให้ต้องการสุขภาพ ที่นี่ก็มีให้นะครับและก็หวังว่าทุกท่าน คงมองเห็นเหมือนกับที่ผมมองเห็น นะครับก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ หากวันนี้คุณฝันอยากมีบ้าน ฝันของท่านจะประสิทธิ์สัมฤทธิ์ผล อีก1 เดือนท่านฝันมีรถยนต์ เราทุกคนช่วยสานฝัน ให้เป็นจริง จงตั้งใจ มั่นใจใช่เพ้อฝัน มินานวันท่านจะได้ ในทุกสิ่ง Fahluang solution ช่วยสานฝันท่านเป็นจริง แค่หนึ่งสิ่งนั่นคือลงมือทำแค่หนึ่งสิ่งนั่นคือลงมือทำสวัสดีครับ